สวัสดีค่ะ วันนี้ Sportbar News มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะคะสำหรับค่ำคืนวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มต้นศักราชใหม่ของปีกับ สอง คู่แรก เริ่มเตะเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีเอลเช่พบกับเซลตาบิโก และอีกคู่หนึ่งเวลา สามนาฬิกา บาเลนเซียพบกับกาดิสค่ะส่วนโปรแกรมค่ำคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเริ่มเตะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เบียเรอัลพบเรอัลมาดริด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที เรอัลมายอร์กาพบเรอัลบายาโดลิด และคู่ปิดท้ายเวลา สามนาฬิกา เอสปันยอนพบคิโรนาส่วนโปรแกรมของคืนวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีการลงสนามทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกัน เริ่มเตะเวลา ยี่สิบนาฬิกา อัลเมเรียพบเรอัลโซเซดาด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ราโยบาเยกาโนพบเรอัลเบติส เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที เซบียาพบเคตาเฟ่ และคู่ปิดท้ายบิ๊กแมตช์เวลา สามนาฬิกาค่ะ แอตเลติโกมาดริดพบบาร์เซโลนาส่วนโปรแกรมของคืนวันจันทร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีลงสนามทั้งหมด หนึ่ง คู่ด้วยกันในเวลา สามนาฬิกา แอตเลติกบิลบาพบโอซาซูนาและนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม สำหรับสัปดาห์ที่ สิบหก ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ